ถ้าคุณโตมาในบ้านเศรษฐี มีรถหรูเงินทองไม่ขาดมือ แล้ววันหนึ่งคุณกลับพบว่าแม่แท้ๆของคุณ กำลังขายข้าวแกงอยู่ในตลาดเก่า คุณจะกล้ามองหน้าเธอไหม หรือจะทำเหมือนไม่รู้จักกันเลย เสียงรถหรูคันดำจอดนิ่งหน้าตลาดเก่า ประตูเปิดออกอย่างช้า รองเท้าหนังราคาแพงเหยียบลงบนพื้นเปื้อนฝุ่น กลิ่นคาวปลาโชยมาแต่จมูก เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าดังระงม แสงแดดแรงแผดเผาใบหน้า ขอโทษครับ ร้านข้าวแกงป้าสมอยู่ตรงไหน เสียงชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบ แววตาเขามีทั้งความเย่อหยิ่งและความลังเล มือของแม่ค้าชี้ไปทางซอกเล็กๆด้านหลัง เดินเข้าไปอีกหน่อย ป้าสมอยู่ตรงนั้นแหละลูก เขาเดินผ่านแผงผักแผงปลา ทุกสายตาจับจ้อง สูทที่สั่งตัดเฉพาะดูไม่เข้ากับกลิ่นปลาหมักรอบตัว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในหัว เหงื่อเริ่มซึมตามขมับ หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล เขาหยุดหน้าร้านเล็กๆ หลังคาสังกะสีเป็นสนิม ป้ายไม้เขียนด้วยลายมือ ข้าวแกงป้าสม หญิงชรานั่งหลังค่อมอยู่หลังหม้อแกง มือสั่นเล็กน้อยขณะตักแกงใส่ถุง เสียงช้อนกระทบหม้อดังเบาๆ ดวงตาเธอมองขึ้น สบตากับชายหนุ่มตรงหน้า เวลาหยุดลงในชั่วขณะนั้น กลิ่นแกงเผ็ดผสมกลิ่นเหงื่อและน้ำมัน แผ่วเบาแต่แสบจมูก ภาพใบหน้าเหี่ยวย่นกลับดูคุ้นเคยเกินบรรยาย แม่ เสียงแผ่วเบาหลุดออกจากริมฝีปากเขา หญิงชรานิ่ง มือเธอสั่นแรงขึ้น หนูชื่ออะไรนะลูก คำถามนั้นเหมือนมีดบางเฉือนกลางหัวใจ เสียงรอบข้างเริ่มจางหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นถี่ ความทรงจำวัยเด็กที่ถูกกดลืมผุดขึ้นมาเหมือนภาพซ้อน ภาพเด็กชายในบ้านเล็กหลังคารั่ว เสียงร้องไห้ของแม่ในคืนฝนตก คำสัญญาว่าวันหนึ่งแม่จะกลับมา แต่วันนี้ เขาเป็นคนที่กลับมาแทน มือเขายื่นออกไป แต่หญิงชรากลับถอยหนี แววตาเธอสั่นระริก เหมือนกลัวบางสิ่งที่พูดไม่ออก เสียงคนเดินผ่าน เสียงเหรียญตกพื้น แต่เขาไม่ได้ยินอีกแล้ว โลกทั้งใบเหลือเพียงเขา และหญิงชราผู้มีเลือดเดียวกัน ที่ไม่รู้จะเรียกกันว่าอะไรอีกต่อไป เธอเปิดปากช้าๆ เหมือนจะพูดบางอย่างออกมา แต่เสียงนั้นกลับ ขาดหายไปกลางอากาศ เสียงแผ่วเบาเหมือนถูกกลืนโดยลมร้อนของบ่ายวันนั้น ดวงตาเธอสั่นไหว แววตาที่เต็มไปด้วยทั้งความกลัว และความหวังที่ถูกฝังมานานเกินไป ชายหนุ่มยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุอก มือที่ยื่นค้างเริ่มสั่น เหมือนกลัวว่าถ้าขยับอีกนิด ภาพตรงหน้าจะหายไป หญิงชราก้มหน้า มือหยาบกร้านลูบผ้ากันเปื้อนเก่า รอยน้ำตาหยดลงบนเนื้อผ้า ทิ้งรอยดวงเล็กๆที่ซึมเข้าไปช้าๆแม่เขาเรียกอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เคยพูดตลอด30 ปี หญิงชราเงยหน้าขึ้น รอยเหี่ยวย่นสั่นสะท้าน ริมฝีปากขยับเล็กน้อย ลูกของแม่จริงๆหรือ เสียงนั้นทำให้เขาขนลุก มันไม่ใช่คำถาม แต่มันคือคำสารภาพของเวลาที่สูญหาย เขาก้าวเข้าไปอีกก้าว กลิ่นเหงื่อกลิ่นแกงกลิ่นฝุ่น ปะปนเข้ากับกลิ่นน้ำตาในอากาศ ทุกอย่างชวนให้หายใจไม่ออก แม่หายไปไหนทำไมไม่กลับมา น้ำเสียงของเขาสั่น เต็มไปด้วยทั้งโทสะและความสับสน หญิงชราไม่ตอบ เพียงเอื้อมมือมาจับข้อมือของเขา สัมผัสนั้นเย็นชา แต่แผ่วอ่อนเหมือนจะขอโทษโดยไม่ใช้คำพูด แม่ไม่ได้เลือก เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน วันนั้นเขาพาแม่ไปแม่ไม่มีสิทธิ์ คำพูดถูกกลืนในลมหายใจ เสียงหัวใจของเขาเต้นดังขึ้น ภาพจำในวัยเด็กเริ่มไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง คืนที่มีคนแปลกหน้ามาลากแม่ออกจากบ้าน เสียงร้องไห้เสียงตะโกนที่ไม่มีใครช่วย เขาถอยหลัง โลกหมุนช้า ภาพรอบตัวเบลอ เสียงตลาดค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคลื่นในหัว ไม่จริงเขาพึมพำ แม่ทิ้งผมแม่หนี หญิงชราส่ายหน้า น้ำตาเธอหยดลงในหม้อแกง แม่ถูกขาย คำเดียวที่ออกมานั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอก ชายหนุ่มนิ่ง ร่างกายแข็งราวหิน เสียงในตลาดกลับมาอีกครั้ง แต่ทุกอย่างเหมือนอยู่ไกลเกินเอื้อม ลมหายใจของเขาหนัก เหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่บนอก โลกที่เขารู้จักเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆเขามองไปที่หญิงชรา คนที่วันหนึ่งเขาเคยเกลียด แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเด็กเล็กอีกครั้ง ที่อยากเพียงกอดแม่แน่นๆแล้วร้องไห้ เธอยื่นมือออกมา มือที่เคยอุ้มเขาในคืนฝนตก มือที่ผ่านแรงงานและความอดอยาก แม่ยังจำกลิ่นสบู่ของลูกได้ เธอพูดเบาๆพร้อมรอยยิ้มจางๆ ตอนเด็กๆชอบกอดแม่แน่นทุกคืน หัวใจของเขาสั่น น้ำตาที่กลั้นไว้มาตลอดชีวิตเริ่มไหล แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง คุณธันวาถึงเวลาประชุมแล้วครับ เสียงเลขาหนุ่มเรียกอย่างสุภาพ เสียงนั้นเหมือนคมมีด ตัดอากาศเงียบให้ขาดสะบั้น ชายหนุ่มสะดุ้ง หันไปมองรถหรูที่จอดรออยู่ กระจกดำสะท้อนภาพของเขาเอง ชายในสูทราคาแพงที่ไม่รู้ว่าตัวตนจริงคือใคร หญิงชรามองเขาด้วยสายตาเศร้า ริมฝีปากเธอสั่น เหมือนอยากพูดบางอย่าง แต่เสียงนั้นกลับติดอยู่ในลำคอ ชายหนุ่มมองเธอ ความเงียบระหว่างคนสองคนหนาแน่นจนแทบจะหายใจไม่ออก สายตาของเขาไหววูบ ราวกับต่อสู้กับบางสิ่งในใจ เลขายังคงยืนรอ มือถือเริ่มดังขึ้น เสียงเครื่องยนต์รถหรูเบาๆแทรกเข้ามา กลืนทุกอารมณ์ที่กำลังจะระเบิด หญิงชราเอื้อมมืออีกครั้ง ปลายนิ้วที่สั่นไหวแตะปลายแขนของลูกชาย แม่ไม่กล้าจะขอให้ลูกอยู่ เสียงเธอแตกพร่า แต่แม่ดีใจที่ยังได้เห็นหน้า เขาก้มหน้าลง เงาสูทสะท้อนอยู่ในแววตาเธอ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนมือที่สั่น มันร้อน เหมือนเผาความเย่อหยิ่งในใจให้ละลาย แม่ ผม เสียงของเขาขาดหาย คำพูดติดอยู่ตรงลำคอเหมือนก้อนหิน หญิงชราเพียงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่เหลือฟันครบ แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เขาไม่เคยรู้สึกมานาน ไปเถอะลูก เสียงเบาเหมือนสายลม อย่าให้ใครเห็นน้ำตา ลูกเป็นคนใหญ่แล้วนี่ คำพูดนั้นเหมือนคำปลอบใจ แต่แฝงด้วยความขมขื่นที่แหลมคม เขาอยากพูดว่า แม่ไม่ต้องห่วง อยากพูดว่า ผมจะกลับมา แต่ลมหายใจกลับไม่ยอมให้เสียงนั้นหลุดออกมา เขาหันหลัง แต่ทุกก้าวที่เดินออกไปเหมือนเหยียบอยู่บนหนาม เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นปูนดังชัด ดังเกินกว่าจะกลบด้วยเสียงตลาด สายตาของหญิงชรายังคงมองตาม มือที่จับช้อนค้างไว้กลางอากาศ หม้อแกงเดือดเบาๆ ไอร้อนพุ่งขึ้นเหมือนกลืนกินความทรงจำทั้งหมด ลูกแม่ เธอพึมพำในลำคอ ถึงไม่จำแม่ได้แม่ก็ยังจำลูกได้ทุกวัน เสียงนั้นเบา แต่แรงพอจะทำให้หัวใจของชายหนุ่มที่เดินห่างออกไป เต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสียง เขาขึ้นรถ ประตูปิดเสียงดัง ปัง โลกภายนอกถูกตัดออกทันที เหลือเพียงกลิ่นน้ำหอมราคาแพงในห้องโดยสาร เลขามองกระจกหลัง เห็นนายของตนเงียบผิดปกติ คุณธันวาไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีคำตอบ มีเพียงแววตาที่เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ผ่านกระจกดำ เห็นเงาของหญิงชราที่ยังคงยืนอยู่ที่ร้านเล็กๆนั้น รถค่อยๆเคลื่อนออกจากตลาด ฝุ่นลอยขึ้นตามล้อ ภาพหญิงชราเลือนหาย แต่รอยยิ้มและน้ำตายังคงติดอยู่ในหัว เสียงโทรศัพท์ดังอีกครั้ง ท่านประธานรอคุณอยู่ครับ เลขาพูดขึ้นอย่างระวัง เขาพยักหน้าเบาๆ แต่เสียงในใจกลับดังขึ้น แม่ถูกขาย คำพูดนั้นยังสะท้อนอยู่ เหมือนตราประทับที่ไม่มีวันลบ ภาพอดีตผุดขึ้นอีก คืนหนึ่งในบ้านเล็กๆ เสียงฝนกระหน่ำ เด็กชายกอดผ้าห่ม รอเสียงแม่ที่ไม่เคยกลับมา เขาหลับตา มือกำแน่นบนตัก เล็บจิกเข้าผิวจนเจ็บ แต่ความเจ็บนั้นกลับทำให้เขารู้ว่า ทุกสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้ อาจไม่ได้มาจากความโชคดี แต่อาจมาจากความสูญเสียของใครบางคน หญิงชราในตลาด ยังคงตักแกงให้ลูกค้าทีละถุง รอยยิ้มของเธอยังคงเหมือนเดิม แต่แววตากลับลอยไกล เหมือนยังมองไปทางถนนที่ลูกชายจากไป เธอเอื้อมมือไปจับสร้อยคอเก่าๆที่ซ่อนไว้ใต้เสื้อ ในนั้นมีรูปเด็กชายตัวเล็ก รอยพับของกระดาษขาดเกือบครึ่ง แต่ใบหน้ายังชัดเจน แม่รักษาไว้ได้อย่างเดียว เธอพูดเบาๆ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่แม่ยังมีจากลูก ลมพัดผ่าน พาเสียงรถไกลๆกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่เหลียวมอง เพียงหลับตา ปล่อยให้น้ำตาหยดลงบนรูปภาพในมือ ในขณะเดียวกัน บนรถหรูที่แล่นฝ่าการจราจร ชายหนุ่มเปิดกระจกลง ลมร้อนปะทะใบหน้า กลิ่นแกงจางๆจากตลาดยังตามมาในอากาศ เขาหันกลับไปมอง แต่ตลาดนั้นอยู่ไกลจนแทบมองไม่เห็นแล้ว เหลือเพียงเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก และคำถามหนึ่งที่ดังอยู่ในใจ ลูกเศรษฐีอย่างผม ควรภูมิใจในตัวเองจริงหรือ ลมหายใจของเขาหนัก เหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ในอก ภาพหญิงชราที่ร้านข้าวแกงยังวงเวียนอยู่ในหัว รอยยิ้มนั้น ไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข แต่มันคือรอยยิ้มที่คนสิ้นหวังฝืนยกขึ้นเพื่อไม่ให้ใครสงสาร เขาเอนศีรษะกับพนักเบาะ ปล่อยให้ความเงียบในรถกัดกินหัวใจ เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบ แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นจากอดีต ท่านประธานโทรมาครับจะให้ผมต่อสายไหม เสียงเลขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน ชายหนุ่มลืมตา แววตาเย็นชาอย่างคนที่เคยควบคุมทุกอย่างได้ แต่ในวันนี้เขาไม่แน่ใจอีกต่อไป ไม่ต้องเขาตอบเบาๆแล้วหันไปมองนอกหน้าต่างอีกครั้ง แสงแดดยามบ่ายกระทบตึกสูงระฟ้า เงากระจกเงาวับสะท้อนโลกที่เขาสร้างขึ้นด้วยเงิน แต่กลับไม่สะท้อนหัวใจที่เขาทิ้งไว้ในตลาดเก่าแห่งนั้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูรูปในแกลเลอรี่ ภาพงานเลี้ยงหรู ภาพรอยยิ้มปลอมๆภาพตัวเองบนปกนิตยสารธุรกิจ แต่ไม่มีภาพไหนที่เขารู้สึกว่าเป็นเขาจริงๆนิ้วเขาหยุดอยู่ตรงเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่บันทึกไว้ในชื่อคุณหญิงผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่มาทั้งชีวิต หัวใจเขาเต้นแรง นิ้วชะงักอยู่เหนือปุ่มโทร ก่อนจะค่อยๆวางโทรศัพท์ลง เสียงรถแทรกเข้ามาในลำคอ เหมือนกลืนคำถามทั้งหมดกลับไป เขาไม่แน่ใจอีกแล้วว่า ใครคือแม่จริงๆของเขา รถจอดตรงสัญญาณไฟแดง ข้างทางมีหญิงชราขายพวงมาลัย ผิวกร้านจากแดด ดวงตาอ่อนแรงแต่ยิ้มให้คนขับทุกคัน เธอเดินมาหยุดที่หน้ารถเขา สายตาเธอมองทะลุกระจกเข้ามา จนหัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เธอไม่ใช่ป้าสม แต่ในแววตานั้นมีบางอย่างเหมือนกัน เหมือนความเสียใจที่ถูกกลืนไปกับกาลเวลา เหมือนคำขอโทษที่ไม่มีวันพูดได้หมด ไฟเขียวขึ้น คนขับกำลังจะเหยียบคันเร่ง แต่เขายกมือขึ้นเบาๆหยุดก่อน เขาหยิบแบงค์พันแล้วยื่นออกไปนอกหน้าต่าง หญิงชรารับไว้ด้วยมือที่สั่น เธอก้มศีรษะขอบคุณ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น น้ำตาเขาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว ขอบใจนะลูกขอให้เจอสิ่งดีๆเสียงหญิงชราเอ่ยขึ้น สั้นแต่แทงลึกถึงขั้วหัวใจ เขาพยักหน้า แต่ไม่พูดอะไร รถเคลื่อนออกไปช้าๆแต่ในใจกลับเหมือนมีพายุ คำพูดนั้น เสียงนั้น เหมือนเสียงป้าสมในอดีต เหมือนเสียงแม่ที่ยังคงอยู่ในหัวใจ เขาเงยหน้าขึ้น เห็นตึกสำนักงานใหญ่ของตัวเองตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ป้ายชื่อทองเงาวับสะท้อนแสง บริษัทธันวากรุ๊ปจำกัด เขาควรจะรู้สึกภูมิใจ แต่ในตอนนี้มันกลับดูเย็นชา เหมือนของปลอมที่สร้างขึ้นเพื่อกลบความจริง เมื่อรถจอด เขาเดินเข้าไปในอาคาร พนักงานโค้งให้ รอยยิ้มมากมายรายล้อม แต่ไม่มีรอยยิ้มไหนอบอุ่นเท่ารอยยิ้มของหญิงชราในตลาด ลิฟต์ปิด เงาสะท้อนในกระจกแสดงภาพชายหนุ่มในสูทราคาแพง แต่ในเงานั้นเขามองเห็นเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางฝน เรียกหาแม่ด้วยเสียงสั่นๆ เขาหลับตา ความทรงจำถาโถม เสียงฝนเสียงรองเท้าเก่าที่ลื่นบนพื้นดิน เสียงแม่ที่ร้องไห้ขณะอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขน อย่าร้องนะลูกแม่จะกลับมาแน่ แต่แม่ไม่เคยกลับมา จนวันนี้ เสียงลิฟต์ติงดังขึ้น เขาก้าวออก สายตาทุกคู่จับจ้อง แต่ในหัวของเขาไม่มีสมาธิอีกต่อไป บนโต๊ะทำงานมีเอกสารการก่อสร้างใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะเปลี่ยนพื้นที่ตลาดเก่าเป็นคอนโดหรู ชื่อโครงการนั้นเขียนไว้ชัด โครงการป้าสมวิลเลจ เขานิ่ง มือกำปากกาแน่น หัวใจเต้นรัว ภาพร้านข้าวแกงหลังคาสังกะสีลอยขึ้นมาในหัว เขามองชื่อโครงการอีกครั้ง เสียงหญิงชราดังขึ้นในใจ แม่ไม่กล้าจะขอให้ลูกอยู่ แต่ถ้าเขาทำโครงการนี้ต่อ มันจะทำให้แม่ไม่มีแม้แต่ร้านข้าวแกงให้ยืนอยู่ มือเขาสั่น หยดน้ำจากปลายนิ้วตกลงบนกระดาษ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือน้ำตา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วกดหมายเลขที่เพิ่งจำได้เมื่อไม่นานนี้ เบอร์ของร้านข้าวแกงเล็กๆ ปลายสายเงียบอยู่นาน ก่อนจะมีเสียงหญิงชราตอบ ข้าวแกงป้าสมรับสายจ้า เสียงนั้นทำให้เขาแทบพูดไม่ออก ลมหายใจสั่น หัวใจเหมือนจะหลุดจากอก แม่ครับ เสียงเขาเบา แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เคยพูดตลอดชีวิต ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเสียงหนึ่งจะตอบกลับมา เสียงนั้นสั่นเบาเหมือนกลัวจะหลุดจากปลายลิ้น ลูก คำเดียวที่ทำให้เวลาหยุดหมุน เขานิ่ง มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มเย็น หัวใจเต้นแรงจนแทบกลืนเสียงพูดของเธอไม่ทัน แม่ผมอยากเจอแม่อีกครั้ง คำพูดนั้นออกมาอย่างยากเย็น เหมือนต้องฝืนผ่านก้อนน้ำตาที่จุกอยู่ในลำคอ ปลายสายเงียบไป มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ และเสียงช้อนกระทบหม้อแกงดังแผ่วๆ ลูกจะมาเหรอ เสียงของเธอสั่น เต็มไปด้วยทั้งความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน ครับ คืนนี้ เขาตอบ เสียงสั่นจนเกือบหลุดเป็นเสียงสะอื้น ปลายสายเงียบอีก ก่อนจะมีเสียงหัวเราะแผ่วๆ แม่จะรอจะไม่ไปไหนแล้ว เขาวางโทรศัพท์ช้าๆ ปล่อยให้มือสั่น ในอกมีทั้งความโล่งและความหนักแน่นปะปนกัน เหมือนมีบางสิ่งที่ค้างคาในใจมานาน และตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเผชิญมันเสียที เขาหันมามองเอกสารบนโต๊ะอีกครั้ง ชื่อโครงการป้าสมวิลเลจ ตอนนี้ดูเหมือนคำประนาม เหมือนมีดที่จะแทงหัวใจของแม่ซ้ำ เขาหยิบปากกา ขีดเส้นทับชื่อโครงการจนหมึกขาด แล้วเขียนใหม่ด้วยมือที่สั่น ศรัทธาบ้านของแม่ คำสั้นๆนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบ เหมือนเสียงในใจดับไปชั่วขณะ เขาเดินออกจากห้อง ไม่หันกลับ ปล่อยให้เสียงเรียกคุณธันวาประชุมครับ หายไปตามหลัง ถนนยามค่ำเริ่มเปิดไฟ แสงจากร้านค้าเล็กๆสะท้อนบนพื้นเปียก กลิ่นฝนเริ่มโชยมา กลิ่นแบบเดียวกับในคืนที่แม่จากไป เขาขับรถออกจากเมือง เส้นทางเดิมกลับดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไฟถนนสลัว เสียงเครื่องยนต์กลืนเข้ากับเสียงหัวใจของเขา ทุกนาทีเหมือนช้าลง ทุกกิโลเมตรเต็มไปด้วยภาพในอดีตที่พรั่งพรู ภาพเด็กชายในบ้านไม้ วิ่งตามแม่ที่ถือถังน้ำ เสียงหัวเราะในเย็นวันฝนตก และตอนที่เธอกอดเขาแน่นในคืนสุดท้าย อย่ากลัวนะลูกแม่จะกลับมาแน่ เขาขับผ่านตลาด ร้านค้าหลายร้านเริ่มปิด กลิ่นน้ำมันกลิ่นควัน กลิ่นของชีวิตที่แท้จริง มันต่างจากกลิ่นห้องประชุม ต่างจากกลิ่นน้ำหอมในรถหรู แต่มันคือกลิ่นที่เขาคิดถึงที่สุดในชีวิต สุดท้ายรถหยุดหน้าร้านข้าวแกงเล็กๆ แสงไฟสลัวจากหลอดเก่ากระพริบเป็นจังหวะ หลังคาสังกะสีเปียกน้ำฝน ไออุ่นของแกงยังลอยอยู่ในอากาศ เขาลงจากรถ เท้าเหยียบแอ่งน้ำจนกระเด็น หัวใจเต้นแรงเหมือนครั้งแรกที่มา ป้าสม เสียงเขาเรียกแผ่วเบา หญิงชราเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของเธอค่อยๆปรากฏ ลูก เขาก้าวเข้าไป ฝ่ากลิ่นแกงกลิ่นน้ำฝนและกลิ่นความทรงจำ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเธอ มีรอยย่นเพิ่มขึ้น แต่แววตายังเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนแสงตะเกียงในคืนมืด แม่ผมขอโทษ เขาพูดทั้งน้ำตา ผมเคยอายเคยหนีเคยไม่อยากจำ หญิงชราเอื้อมมือมา สัมผัสแก้มของเขาเบาๆลูกไม่ต้องขอโทษแม่ไม่เคยโกรธเลย เสียงเธอแผ่วแต่มั่นคง แม่แค่กลัวว่าลูกจะลืมหน้าแม่ น้ำตาเขาไหลไม่หยุด มือทั้งสองข้างกุมมือของแม่แน่น ผมจำได้แม้จะลืมไปนานแต่หัวใจผมไม่เคยลืมเลย หญิงชราหัวเราะเบาๆ แม่ไม่มีอะไรจะให้ลูกมีแค่แกงถุงเดียว เธอหยิบถุงแกงออกมา ยื่นให้เขาเหมือนยื่นของล้ำค่า รถนี้เหมือนตอนลูกยังเล็ก เขารับมา กลิ่นนั้นพาเขากลับไปในวันวาน วันที่ไม่มีเงินไม่มีรถไม่มีชื่อเสียง มีเพียงเสียงหัวเราะของแม่และข้าวร้อนในถ้วยเก่า แม่ เขาเอ่ยชื่อเบาๆ แต่ยังไม่ทันพูดต่อ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น หญิงชราสะดุ้ง เขารีบคว้ามือเธอไว้ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่ปลายนิ้ว หญิงชราหน้าเสียสี มือเริ่มสั่นแรง ลูกแม่ เสียงเธอขาดหายกลางลำคอ ดวงตาเบิกกว้าง ร่างเริ่มเอนลงช้าๆ เขาตกใจคว้าร่างไว้ในอ้อมแขน เสียงฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก กลิ่นฝุ่นกลิ่นน้ำตากลิ่นแกง ปะปนกันจนไม่อาจแยกออก แม่ แม่อย่าหลับนะ เสียงเขาตะโกนกลางฝน เสียงนั้นดังจนกลืนทุกเสียงรอบข้าง หญิงชราเผยยิ้ม ไม่เป็นไรลูกแม่ดีใจแล้ว ลมหายใจเธอแผ่วเบา ได้เห็นลูกเท่านี้ก็พอแล้ว แสงฟ้าแลบวาบ เสียงฝนตกกระทบสังกะสีดังระงม ชายหนุ่มกอดร่างแม่แน่น น้ำตาไหลปนกับสายฝนที่เย็นเฉียบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่เพราะความตกใจ แต่มันคือความกลัว ว่าความรักเพียงหนึ่งเดียวที่เขาเพิ่งพบ อาจกำลังจะหายไปอีกครั้งชั่วนิรันดร์ เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงหยดน้ำที่ไหลตามหลังคาสังกะสี ทาบทับกับลมหายใจสุดท้ายของหญิงชราในอ้อมแขนของเขา ชายหนุ่มยังคงนั่งนิ่ง อุ้มร่างแม่ไว้แน่น มือของเธอยังจับชายเสื้อของเขาไว้ เหมือนยังไม่อยากปล่อย แสงไฟจากหลอดเก่ากระพริบอีกครั้ง เงาของคนสองคนสะท้อนบนพื้นเปียก อบอวลด้วยความเงียบที่ไม่มีคำพูดใดแทนได้ เขาก้มลงจูบมือแม่เบาๆ มือที่ผ่านแรงงาน มือที่เคยอุ้มเขาในคืนฝนตก มือที่รอให้เขากลับมานานเกินไป แม่ผมกลับมาแล้ว เสียงเขาสั่น แต่แม่กลับต้องจากไปอีกครั้ง หยดน้ำตาไหลลงบนแก้มเหี่ยวย่น ไหลรวมกับหยดฝนที่ยังหลงเหลือบนผมเธอ หญิงชราเหมือนหลับอย่างสงบ ริมฝีปากยังคงยิ้ม เขานั่งอยู่นานจนฟ้าสาง แสงอรุณแรกสาดเข้ามา กระทบหม้อแกงที่ยังตั้งอยู่บนเตา ไอร้อนค่อยๆลอยขึ้น เหมือนวิญญาณของแม่ที่ค่อยๆปลิวตามแสง วันนั้นเขาไม่ได้กลับไปที่บริษัท เขาใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่ร้าน จัดโต๊ะ เก็บหม้อแกง ทำความสะอาดพื้น และสุดท้ายเขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ที่แม่เคยนั่ง เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นแกงเผ็ดอ่อนๆยังลอยอยู่ในอากาศ เหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆ หลายเดือนต่อมา ตลาดเก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียง ถูกบูรณะขึ้นใหม่ แต่ร้านข้าวแกงป้าสมยังอยู่ที่เดิม ไม่มีป้ายทองไม่มีไฟสว่าง มีเพียงป้ายไม้เก่าที่เขาให้ช่างซ่อมไว้ เขียนว่า บ้านของแม่ ทุกเช้าชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตเรียบ จะมานั่งตรงโต๊ะไม้ตัวเดิม เทแกงร้อนลงจาน แล้ววางดอกมะลิหนึ่งดอกไว้ข้างถ้วย เขาไม่พูดอะไร เพียงยิ้ม เพราะในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงแม่กระซิบอยู่ในใจ แม่ภูมิใจในลูกแล้ว ลูกของแม่ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านช่องสังกะสี ไอร้อนจากหม้อแกงลอยขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆบนใบหน้าของชายหนุ่ม ที่ในที่สุด ได้กลับบ้านจริงๆ